วัสดีครับ ผมตัวจากทีมติดตั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายวิธีการใช้งานเมนูไฟล์คู่มือนะครับ ว่าเมนูนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง ก็เริ่มจากนะครับเข้ามาในเมนูไฟล์คู่มือจะอยู่ในหมวดของทรัพย์สินนะครับ เมนูตรงนี้ เมื่อกดเข้ามามันก็จะขึ้นประเภทเครื่องจักรทั้งหมดที่มีการนำเข้าระบบไปนะครับ อย่างตัวอย่างสมมุติเป็น Air Conditioner ผมกดเข้ามานะครับ มันก็สามารถอัพไฟล์คู่มือได้ โดยของเราเนี่ยจะอัพได้เป็นรูปภาพกับ พี ดี เอฟ นะครับ เป็นไฟล์ JPEG กับไฟล์ พี ดี เอฟ ก็สมมุติผมจะแนบเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ผมก็กดเลือกแล้วกดอัปโหลด แล้วเราก็ดึงข้อมูลนะครับจากไฟล์ พี ดี เอฟ มานะครับ ผมยกตัวอย่างเป็นอันนี้นะครับ แล้วเราก็กดเปิด ก็รอให้ status มันขึ้น complete นะครับ แล้วเราก็กดบันทึก อันนี้ก็จะเป็นการแนบคู่มือไปแล้วหนึ่งไฟล์นะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้ด้วยว่าไฟล์ไฟล์นี้เราต้องการให้เห็นทุกเครื่องที่เป็น Air Conditioner หรือไม่ ในกรณีที่ไฟล์นี้เราใช้แค่บางเครื่องนะครับ เราก็สามารถมาเลือกได้ว่าไฟล์นี้ใช้กับเครื่องตัวไหน สมมุติใช้กับสองตัวนี้นะครับ ผมก็เลือกแค่สองตัว แล้วผมกดบันทึก เพราะฉะนั้นถ้าเป็น Air Conditioner ที่เป็นสองตัวเมื่อสักครู่นี้ที่ผมเลือกก็จะเห็นไฟล์นี้ แต่ถ้าเป็นเครื่องอื่นก็จะไม่เห็นนะครับ เพราะว่าเราจำกัดว่าให้เห็นเฉพาะเครื่อง แต่ถ้าไฟล์ไฟล์นี้มันสามารถเห็นได้ทุกเครื่องนะครับ เราก็เลือกทุกเครื่องได้เลย แล้วก็กดบันทึก ทีนี้ก็จะเห็นหมดทุกเครื่องแล้วนะครับ แล้วก็ในกรณีที่เราจะแก้ไขเพิ่มหรือลบนะครับ เราก็สามารถทำได้ ถ้าเราจะลบเราก็กดลบตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะเพิ่มเราก็กดอัปโหลดเหมือนกันเหมือนวิธีที่ผมอัปโหลดให้ดูตอนแรกเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเมนูไฟล์คู่มือขอบคุณครับ